สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมรอบค่ำวันนี้ หนึ่งทุ่มสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะครับนำข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้ นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน เปิดเผยครับกับผู้สื่อข่าวบอกยืนยันเดินหน้าอภิมหาโปรเจกต์แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คาดว่าจะได้ข้อสรุปในการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่รอคอยเรื่องเงินหมื่นดิจิทัล ก็ใจเย็นๆไว้นะครับวันนี้นายกเปิดเผยแล้ว พรุ่งนี้สิบห้ากุมภาพันธ์ประชุมกรรมการชุดใหญ่กันหลังประชุมการ หลังประชุมกรรมการชุดใหญ่ก็จะมีข่าวออกมา และก็ จะเป็นอย่างไรนั้นรอติดตามผลการประชุมในวันพรุ่งนี้และก็พี่น้องจะได้เงิน หมื่นดิจิทัลแน่นอนเพราะนายกรัฐมนตรีบอกยืนยันเดินหน้าแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ